มนูของคาวนะครับจะเป็นยำกุ้งสะดุ้งน้ำมนต์นะครับ
ส่วนเมนูของหวานคือน้ำมะพร้าวปั่นนมสดค่ะ
และของว่างนั่นก็คือเห็ดกรอบซาโลกันนั่นเองค่ะคำแรกค่ะ อร่อย
เอา อืม
อร่อย
ใส่น้ำแข็งกันก่อนนะคะ
เสียบปลั๊กค่ะ
เอาลืมไหมอุ้ย
ไม่ใช่
ค่ะก็คือหวานจับใจอ่ะ
หวานจับใจค่ะโอ้
จับใจไหมคะไม่มี
เรามาเต้นให้กำลังใจอีกรอบ
ไปโยกกันดีกว่า ไม่ใช่แล้วพ่อค่ะพ่อค่ะ
ใส่อีกค่ะใส่เยอะอีกค่ะชอบค่ะ
ชอบ
ใส่อีกค่ะ
ชอบคนทำ
ชอบคนว่าค่ะ
ทำไมไม่ชอบเราบ้าง
คุณคิดว่าเห็ดมันจะกรอบแค่ไหนคะ
มันจะแบบจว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 บ
ขอให้คุณโชคดีนะคะ
ขับเฉย
ไปเลยผ่าน
ครัวตัวแม่กับพี่แก้ว